สวัสดีครับพบกับรายการกิจชีวิตกลับด้านกับผมนะครับกริชพลเดชวิสัย ท่านที่ดู ในช่อง YouTube กิจโพสต์ชาแนลก็ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ วันนี้ก็จะพูดถึงควันหลงของการชกมวย ซึ่งเป็นมวยไฟท์พิเศษ ระหว่างบัวขาวบัญชาเมฆ กับโคตะ มิอุระ ซึ่งก่อนที่จะมีมวยคู่นี้เกิดขึ้นก็มีการทำประชาสัมพันธ์ ทำการประกบคู่ ใส่สี ตีข่าว กันอย่าง น่าสนใจ ถือว่าการประชาสัมพันธ์ประสบความสำเร็จ ทำให้ หลายต่อหลายคนอยากดู โดยเฉพาะ คนที่ไม่ได้สนใจเรื่องมวย เพราะเป็นการโปรโมทนักชกคู่ที่จะต่อยกับบัวขาว คือโคตะนี่แหละ เป็นหนุ่มรูปหล่อ ชาวญี่ปุ่น สาวๆกรี๊ด ทำให้ คนอยากจะดูกัน คนอะไรวะทั้งหล่อ และเป็นนักมวยด้วย โคตรเท่เลย ปรากฏว่าพอการชกเกิดขึ้น ไม่อยากจะพูดถึงเลยนะการชกครั้งนี้ เดี๋ยวเล่าให้ฟังก่อนว่าการชกครั้งนี้มันเป็นการชกแบบไม่ได้ชกเอาแพ้เอาชนะ ไม่ได้มีการตัดสินก็เหมือนกับชกโชว์นั่นแหละ แล้วก็จะเป็นการสาธิตความแตกต่างแล้วมาระหว่างมวยไทย กับคิกบ็อกซิ่ง แมตช์นี้ก็คือ ต่อยกันแบบว่า ต่อยโชว์ว่างั้นน่ะ แต่ผมดูแล้วนะการต่อยโชว์ครั้งนี้ ไปดูมวยที่ต่อยโชว์ที่พัทยา น่าจะมันกว่า อันนั้นก็ต่อยโชว์เหมือนกันนะ คือ3 ยก ที่ดูนะ มันเหมือนเด็กเล่นกันอะ แล้วไอ้โคตะนี่นะ ไม่ได้มีความเป็นนักมวยเลย ที่บอกว่าเก่งคิกบ็อกซิ่งมันไม่มีคิกบ็อกซิ่งเลยมันต่อยมวยสากลอย่างเดียว สาวหมัดอย่างเดียว แล้วก็มีแบบเขาเรียกอะไรอ่ะ ไอ้ที่เตะไปแล้วหันหลัง เอาเตะอ่ะ สองไม่กี่ครั้งเอง ตอนนั้นไม่มีอะไรเลยส่วนบัวขาวก็ไม่ได้มีแม่ไม้มวยไทยอะไรเลย แต่ก็ไม่ค่อยจะเตะมีเข่าลอยคือเขาคงห้ามเข่าหรือเปล่าผมไม่รู้นะคงห้ามจับประกบเข่าหรือห้ามตีศอกหรือเปล่าผมไม่รู้นะแต่ก็มีแต่เข่าลอย แต่ก็ไม่ค่อยได้เตะ นานๆจะเตะสักที ก็จะสาวหมัดกันอย่างเดียว ดูแล้วก็มันก็น่ารำคาญมากๆจริงๆ คือต้องเห็นใจบัวขาวอ่ะ เพราะว่าก็ไม่รู้จะออมมือยังไงนี่ก็ออมมือสุดๆแล้ว คือถ้าเอาจริงเอาจังนะก็โดนน็อกไปตั้งแต่ยกหนึ่งแล้ว ก็คงกลัวว่าพี่ผู้ คนกลัวว่าคนดูจะไม่คุ้มค่า ก็เลยถนอมมาถึงยกสาม แล้วไม่ได้ออกอาวุธอะไรแค่เข่าลอยเท่านั้นเอง โดนเข่าแต่ละทีโคตะสะดุ้งเป็นกุ้งเลย นี่เข่าลอยธรรมดานะไม่ใช่จับประกบตีเข่านะ ผมก็เลย คิดว่านะ ไม่ได้คิดว่าก็ขอคอมเมนต์ผู้จัดอ่ะ คือถ้าจะจัดมวยแบบนี้นะถึงเป็นการชกโชว์ก็จริง ให้มันสมน้ำสมเนื้อหน่อย จริงๆอันนี้มวยมันห่างชั้นกันมากๆมันต่อยกันไม่ได้หรอก และประสบการณ์ของโคตะนี่ไม่มีเลยเพิ่งชกอาชีพครั้งเดียว ไม่มีเลย ความเป็นต่อคืออายุ20อายุ20อายุ40อะถ้าฝีมือเท่ากันนะมันก็ต่อยกันไม่ได้อยู่แล้ว บัวขาวต้องแพ้อยู่แล้วเพราะว่าสังขารมันจะสู้คนอายุ20ได้ยังไง ร่างกายความแข็งแรงมันเทียบกันไม่ได้หรอก แต่นี่ปรากฏว่าคนอายุ40กับแข็งแรงกว่าคนอายุ20ก็เลย ผิดหวังมากๆไม่รู้ใครจัดนะไม่รู้ใครเป็นโปรโมเตอร์นะ แล้วปรากฏว่ามัน การต่อยมวยครั้งนี้นะ คนไทยอ่ะผู้หญิงไทยสาวๆอ่ะกลับไปเชียร์ญี่ปุ่นอ่ะ ไปเชียร์โคตามากกว่าบัวขาวอ่ะ ผมก็งงๆผมก็ไม่ค่อยเข้าใจคือถ้าโคตาชนะเนี่ย กองเชียร์โดยเฉพาะสาวๆคงชอบใจ คงดีใจหรือยังไง แต่ถ้าไปที่ญี่ปุ่นนะ คือบัวขาวต่อยกับญี่ปุ่นเป็นสิบสิบคนแล้วนะ แพ้อยู่คนหนึ่งหรือไงเนี่ย ถ้าไปต่อยที่ญี่ปุ่นนะบัวขาวจะเป็นพระเอกนะสาวๆญี่ปุ่นจะกรี๊ดบัวขาว กับการพอมาอยู่เมืองไทยสาวๆไทยดันไปกรี๊ด ญี่ปุ่นเออใช่ว่ะมันเป็นสาวไทยนะมันก็กรี๊ดญี่ปุ่นไอ้นั่นมันสาวญี่ปุ่นมันก็กรี๊ด คนไทยก็ถูกแล้ว เพราะว่าที่นู่นคนญี่ปุ่นมันขาวอ่ะมันเห็นคนตัวดำๆมันก็ชอบ ส่วนคนไทยตัวมันดำอะพอเห็นคนขาวๆมันก็ชอบก็ถูกต้องแล้ว นะถูกต้องแต่คือการชกครั้งนี้ผมว่า มันเป็นเอาการเอาเปรียบคนที่เสียเงิน เข้าไปดู แต่ก็มันไม่ได้เอาเปรียบพวกผมหรอกผมไม่ได้เสียเงินเข้าไปดูผมดูฟรี แต่มันก็ไม่คุ้มค่าไง และครั้งต่อไปบัวขาวต่อยกับใคร คนมันจะเชื่อถือเอา เนาะ ก็จะเล่าให้ฟังเท่านี้แหละครับมันไม่มีอะไรมาก งานนี้ก็อยากให้เป็นประสบการณ์เพราะผมนี่ ก็อยู่ในแวดวงมวยมาตั้งแต่เด็กๆแต่ก่อนผมมีเพื่อนรุ่นพี่เป็นเทรนเนอร์ ค่ายมวยก็คือพยัคฆ์ชอพิมล หรือพยัคฆ์เพชรยินดี ซึ่งเป็นเทรนเนอร์ค่ายเพชรยินดีท่านเพิ่งเสียชีวิตไปเมื่อไม่กี่เดือนมานี้ ท่านเป็นคนที่ปั้นแซมซั่น ปั้นฉัตรชัย ขึ้นเป็นแชมป์โลก เดี๋ยวนี้ค่ายเพชรยินดีก็เป็นเพชรยินดี คาเดมี่ผมเห็น ไอ้เจ้าของรายการน่ะลูกชายเสี่ยเนา เห็นตั้งแต่ตัวเล็กๆตัวเด็กๆอยู่เลย มาที่ค่ายตัวแบบเด็กๆตอนนี้ก็ เป็นคนที่กว้างขวางในวงการมวย ผมคลุกคลีอยู่ กับค่ายมวยมาเพื่อนผมคือสกัดเพชรยินดี หรือสกัดพรทวีที่เคย ขึ้นชิงแชมป์โลก กับโกเมส ใช่ ก็แพ้ท่านก็ได้เป็นแชมป์โลกไปแล้วเพราะสกัดนี่เป็นนักมวยรุ่นใหญ่รุ่นไลท์เวท แล้วจริงๆแล้วสกัด พรทวีสกัดเพชรยินดีเป็นคนที่ ไปต่อยต่างประเทศ ก่อนบัวขาวไป10 ปี แต่มันเกิดผิดยุค ถ้าเกิดยุคบัวขาวนี่บัวขาวไม่ได้เกิดหรอก เพราะสกัดเก่งกว่าเยอะไหว้ครูเก่งที่สุดในประเทศไทย และหมัดหนักมากๆ ก็ผิดยุคไปก็เลยไม่รวยตอนนี้ก็เป็นเทรนเนอร์สอนฝรั่งอยู่ที่ประเทศไทยนี่แหละ คือในวงการมวยเราต้องพัฒนาขึ้นไปอีกโดยเฉพาะมวยไทย ไอ้ที่มวยขาวต่อยเนี่ยมันไม่ใช่มวยไทย มันมีมวยไทยไม่กี่เปอร์เซ็นต์หรอก และมวยไทยก็ไม่มี นักชกรุ่นใหญ่เขาไม่นิยมดูกัน ถ้าต่อยเวทีลุมพินีราชดำเนินก็จะเป็นมวยรุ่นเล็กๆมันสนุกกว่า รุ่นใหญ่นี่ขายไม่ออก ไม่เป็นที่นิยมเราก็เลยไม่มีนักมวยที่จะไปต่อกร กับฝรั่งเพราะฝรั่งมันตัวใหญ่ ก็ได้พวกบัวขาวนี่แหละ แล้วก็อีกหลายคน ก็ที่ไปต่อกรด้วยกัน นะ วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม ไลฟ์ของผมในวันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากก็อยากจะให้โปรโมเตอร์ละเอียดหน่อย คนจัดด้วย ละเอียดนิดนึง อย่าทำเอาแบบสุกเอาเผากินแบบนี้ จะดีที่สุด แล้วก็โคตะนี่ไม่ได้เก่งกาจอะไรเลยผมว่าคนจัดก็น่าจะรู้ อายุก็เพิ่ง20 ปี พ่อเป็นนักฟุตบอล ทีมชาติญี่ปุ่น แม่เป็นดารานางแบบที่ญี่ปุ่น พี่ชายก็เป็นนักแสดง ที่ญี่ปุ่นเช่นเดียวกัน นะ แต่ผมดูแล้วไม่มีอนาคตเท่าไหร่หรอกโคตะ ดูรูปมวยแล้วยังอีกนาน ยังอีกไกลแต่ตอนนี้อายุ20ก็อย่าเพิ่งท้อ สะสมประสบการณ์ไปเรื่อยๆนะอย่าเพิ่งขยาด เจอเข่าไปดอกสองดอก ก็ถอดใจแล้วไม่ได้ เป็นนักมวยใจต้อง 100% ถ้าใจไม่ 100% เลิกอาชีพนักมวย ดีที่สุด เรื่องขอบคุณมากขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับขอบคุณจริงๆสำหรับผู้ติดตามครับก็เกือบจะ 80,000 คนแล้ว ก็ดีใจนะครับแล้วก็ ภูมิใจในตัวเองที่มีคนเข้ามาติดตามเยอะขนาดนี้ แล้วในเดือนสิงหาคมนี้ผมจัดงาน เดือนแม่แห่งชาติ จะมีพิธีบวงสรวง อุทิศส่วนกุศลให้แม่ผู้ล่วงลับไปแล้ว แล้วก็ บวงสรวงสืบชะตาแม่ที่ยังมีชีวิตอยู่ ให้มีอายุยืนยาวแล้วก็มีสุขภาพที่แข็งแรง แล้วก็จัดงานมอบรางวัลแม่ดีเด่นแห่งปีขึ้นณ มณฑลพิธี วัดราชบูรณะตรงข้าม ตรงด้านหน้าพระนางพญา องค์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก inbox เข้ามาพูดคุยกับผมได้นะครับ เรื่องนี้สอบถามรายละเอียด สำหรับท่านที่จะส่งชื่อพ่อส่งชื่อแม่ แล้วก็ส่งชื่อผู้ที่จะมารับรางวัล Facebook ดร.กิจพลเดชวิสัยครับ วันนี้ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆ ขอให้พระคุ้มครอง พี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศครับ สวัสดี ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการ สมาคมสื่อท้องถิ่น สมาคมนักธุรกิจพิษณุโลก สถาบันอิสรพล กองทุนอิสรพล ไดมอนด์เวดดิ้งพิษณุโลก สำนักสักยันต์อาจารย์จ้ำศรีบูรพาระยอง โรงเรียนสอนสักคิ้วอาจารย์นกแก้ว เมืองทองธานี